อู้งามงามงาม วิวดีมาก
ผู้บอกว่าข่อยเคยฝันว่าข่อยเคยมาเบิ่งรูปอยู่ในน้ำเจ้าพระยา
อ่าแม่นวะ
เอาเด้อยู่ในความฝันนะ
เอา แล้ววันนี้ได้มาแทนแล้วเนาะ เออนี่ สบายดีสบายดีเบิดทุกคนสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและอยู่ต่างประเทศเด้อวันนี้อยู่กับไอ้น้อยอีกแล้วทุกคนแล้วก็ปลาบูสาวลาวเนาะอ่ะมื้อนี้เนาะเป็นมื้อที่สามแล้วที่ว่าเราอยู่กรุงเทพมหานครเนาะสามหรือสี่วะ
ปลาบูซา
<laughs> สี่ที่บอกเออ
เจ้าสี่เจ้า
อ่าแม่นละไอ้น้อยน่าจะสี่มือแล้วเนาะ <laughs> อยู่จากมือก็จื้อบ่ได้ <laughs> เอ่อมื้อนี้เนาะจะพาปลาบูสาวลาวไป
ไป
เอ่อเอเชียทีคเนาะ
เอเชียที่
ซึ่งบ่อนนี้นะบอกเลยว่าเป็นจุดที่ Amazing บ่อนหนึงเลยที่ว่าอยู่กรุงเทพเนาะเพราะว่า
ต้องมามาถ่ายรูปเนาะ
พา แม่นเขาเจ้ามักไปถ่ายรูปบรรยากาศดีแล้วก็ พาไปเบิ่งกัน อ่าสิงซ่าใหญ่ๆสูงๆอ่าแล้วก็ไฟงามๆไฟเซ็กซี่เนาะตอนกลางคืนเนาะเพราะว่ามื้อนี้ปกติว่าตอนเว้นจะไปอันบ่อนอื่นแล้วแต่ว่าบ่ทันเนาะเพราะว่าไอ้น้อยกับปาบูคาเวียกเนี่ยเนาะ ตอนกลางเว้นกันเลยว่าเราจะออกไปในตอนค่ำไปชมบรรยากาศในตอนคืนเนี่ยเนาะอ่าว่ากรุงเทพเป็นจังได เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ บี ที เอส สะพานตากสินแต่ว่าเราจะนั่งนั่งเรือ
นั่งเรือไป
แม่นเราจะนั่งเรือจาก บอนเท่านี้แหละทางเรือนี่แหละไปเอเชียทีคเลย
อ่ะ เออ
อ่าซึ่งจะมีอ่าเรือ เรือนี้จะมีเสียเงินแล้วก็มีฟรี
เอาสิกี่ปี
ซึ่งเขาจะขี่ฟรี <laughs> โอเคปะเดี๋ยวไปท่าเรือกันเลยทุกคน
เลย
Let's go เอ้ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือแล้วเนาะ
ท่าเรือสาทร
แม่นเราจะนั่งไปเอเชียทีคเนาะ
อ่ะฮะ
โอ้ยเบิ้งเบิ้งเรือเรือสำราญแมันบ่
อันนี้เรือเจ้าพระยาเนาะทุกคน
โอ้อันนี้ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา
ตัวนี้
มาอยู่เดียวโอ้ยวิวงามแฮงพูด พูด เอา
สวยพาขี่นะแต่บ่ได้ได้ได้ที่เขาจะไปหันบ่
ฮะ
มันบ่
ใส่เออนั่นแหละเด้ตัวซิงซ่านั่นเด้
อ๋อ ได้ได้ที่ที่เขาจะไปตัวคุ้มสร้างเนาะ
แม่นแม่นแม่นบอนบอนซิงซ่าอันสวรรค์ใหญ่ๆหั่นแหละงามบ่
งาม
ก็ยังยังบ่ทันไปฮอดเนาะ
แมนแต่อันนี้เป็นอย่าง
วิวงามเนาะ
อันนี้ก็มีแต่ตึกเนาะทุกคน
โอ้อันนี้ก็ตึก
โอ้โห
ว้าวอันนั้นแม่นยังบ่แม่นไอคอนสยามบ่ <laughs> บ่ฮู้คือกันเนาะเดี๋ยวเราจะ ไปเบิ่งข้อมูลแล้วไปสอกเลาะเบิ่งก่อนเนาะมื้อ มื้อนี้มืดแด่เจออู้งามหลายทุกคนคุณวิว ว้าว ไปเดี๋ยวเรานั่งเรือแล้วเราไปเจอกันที่เอเชียทริกเลยเนาะปาบู
ไปเลย
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นก็ต้องเต้นเอาบ่แม่น ตอนนี้เราก็บ่ฮู้ว่าสิขึ้นจั่งใด <laughs> เดี๋ยวเราไปหาพนักงานเพิ่นก่อนว่า ขึ้นตรงไหน สวัสดีครับสวัสดีครับ ที่ถ้าเราจะนั่งไปเอเชียทีคเราขึ้น
ไอเอเชียทีด้านนี้เลยจ้ะแต่ที่เรานั่งกันอยู่นั่งรอเรือ
นั่งรอเรือใช่ไหมครับ นานไหม
ไม่ทราบเหมือนกันต้องถามเนี่ยเจ้าหน้าที่ของเขา
อ๋อ
ของเรามันไปไอคอน
อ๋อ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราก็นั่งท่าเรือเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราไปถามพนักงานเพิ่นว่าอ่าเมื่อกี้เพิ่นไปไอคอนแต่ว่าทางนี้แม่นเราจะนั่งไปเอเชียทีคเนาะเออเราจะนั่งท่าเรือประมาณบ่ฮู้ว่ามาตอนใด <laughs> แต่เราก็นั่งหาก็คิดว่าน่าจะบ่โดนปานใดดอกเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็มาแล้ว อันนี้แม่นนั่งฟรีเด้ออันนี้นั่งฟรีจะบ่ได้เสียเงินแน่ <laughs> อู้งามงามงามระหว่างที่เรานั่งท่าเรือเนาะทุกคนเรานั่งท่าเรือเนาะทุกคน ตอนนี้เพิ่นก็ได้จุดพลุอยู่ อยู่ที่ไสเนาะ <laughs> โอ้ถือว่าหาภาพนี้ได้ยากได้ทุกคนปลาบูเพิ่นก็ถ่ายเต็มที่โว้โว้งามบ่
สวยมาก
สวยมาก
เสียดายว่าไม่มาขึ้นเนาะ
ดีๆเนาะ อืมสะพานสะพานบางนิดหน่อยทุกคนแต่ก็งาม โอ้อากาศดีวิวดีมาก
รู้บอว่าข่อยเคยฝันว่าข่อยเคยมาเบิ่งผูกอยู่ในน้ำเจ้าพระยา
เออแม่นวะ
เอาเด้อยู่ในความฝันนะ
เอ้า แล้ววันนี้ได้มาแทนแล้วเนาะเออ นี่อู้งามเดี๋ยวท้ายมุมนี้ทุกคนอ่าเขาไม่ขึ้น
ไอ้ เรือมาแล้ว
แล้วทุกคนเรือมาแล้วดีย่างขึ้นเรือบัดนี้ คนหลายหลายจะขึ้นเรือลำนี้ไป นี่เนาะนี่เนาะทุกคนเราก็นั่งเรือมาแล้ว โอ้วิวแม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางคืนนี่งามงามทุกคนชมวิวอันนี้แม่นตึกอิหยังสักอย่าง นี่เนาะเอเชียทีคอยู่ข้างหน้านี่ว้าวลมเย็นเย็นโคตรได้บรรยากาศเลยทุกคน <laughs> งามแฮงเอ๊ใกล้มาฮอดแล้ว โอ้งามแห่งนี้เนาะเราจะไป นี่ฮอดแล้วสวยงามมาก สวยงามมาก อ่าเถอะอากาศดีวิวดี นี่เราทุกคนเราก็ฮอดแล้วเอเชีย เอเชีย
เอเชียเนี่ย
เอเชีย
ทุกคนกันเลย
เอเชีย เอเชีย
เอเชียทีคนะทุกคน
ยัง ฮอดแล้วเป็นจังได๋งามบ่งามหลายบ่บอกแล้วว่ามาตอนกลางคืน
งามหลายงามแหงแมน คือว่าแบบ
เราจะได้เห็นไฟแสงสีสวย
มันสามารถขึ้นได้บอก ขึ้นได้ได้ไหม
ได้ ฟรีประมาณเท่าไหร่เจ็ดเจ็ดร้อยป่ะ
ห้าร้อยห้าร้อยสามรอบประมาณนั้นอะ
ห้าร้อย
ว่าเรา
สามารถขึ้นได้
เราลองขึ้นกันไหม
อ่า
ลองขึ้น
ฮะ
ลองขึ้น
ขึ้นป่ะว่าสิไปบ่อนอื่นต่อ
อ๋อโอเคได้ใช่ไหม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าเราจึงขึ้นเนาะเพราะว่าสิไปบ่อนอื่นต่อ เพราะว่าตอนนี้ก็เออว่าเก้าโมงแล้วสามทุ่มแล้ว <laughs> คือแบบแป๊บเดียวบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วครับ
เราจะไปหากินข้าวกันเนาะ
เราไปย่างเบิ่งตลาดทางเรา
โอเค ทุกคนถือว่างามแฮงแล้วก็สมคำล่ำลืออีหลีเนาะ
ไป
ทุกคนต้องมา
ไปย่างอ้าวอันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเนาะโซน อันนี้เขาเรียกว่าโซน
โซนของเล่น
ของเล่น มามุ่นมามุ่นมามุ่น เอองามทุกคน อ่า ไปย่างไปเบิ่งคุณเลย นี่เราก็มาไกลสิงซาละสิงซาโคตรใหญ่ โคตรใหญ่ ว้าว โอ้ สวยงามมากเลย งามมาก <laughs> อันนี้ก็คืออันมามุ่นเนาะ
แม่ ม้าหมุน
รอบ รอบเท่าไหร่รอบเท่าไหร่
ม้าหมุนอะรอบละร้อย รอบละหนึ่งร้อยบาท
รอบละร้อยใช่ไหม อ๋อ จะขี่บอ
บอ
อยากเข้าบอ
ยาก
อยาก <laughs> เดี๋ยวเป็นย่างซอกินเขานะสนเนาะไป
เอาไว้วันหลังใครอยากให้มาเนาะ
อ่า โอเค
อ่ะ เดี๋ยวเขาจะมา
ไปไปไปย่างโซนอื่นบัดนี้ มันเพราะว่ามันมีอ่าไล่โซนไล่ทุกคน แล้วมื้อนี้เวลาเขาก็มีค่อนข้างจำกัดหน่อยนึงเขาก็เลยสิพาทุกคนไปอ่าย่างบอนละละน้อยเนาะ <laughs> ไปกันเลย
หุ่นเหรอ
ฮะ
เหมือนนี่คือหุ่น
อู้ อันนี้คืออีหยังเนี่ยแพลวแพลวนี่คืออะไรแพลว
ซอมบี้
ซอมบี้เหรอ โอ้ย ซอมบี้ทุกคน <laughs> คือเทวะ <laughs> เออ คือเทวะ โอ้ no <laughs> บูบยานมาบูบยานมา
ตอนทำให้เบิ่ง
ไปแล้วขึ้นไปพุ่นแล้วทุกคน อันนี้ก็คืออ่าโซนโซนบานพีซิ่งเนาะอันนี้ อันนี้โซนบานพีซิ่งโอ้ยแมงมุม
เจออะไรบ้าง
เออเฮ้ยผีผีเห็นทุกเห็นพี่บ่ทุกคน
อย่างเงี้ยแล้วมันจะมีผี
เฮ้ย
แล้วก็ผีออกมาแบบเราต้อง
กลัวกันไหมกลัวยานกันบ่ยานกันบ่
อ๋อผีมันจะออกมาแบบเราไม่ต้องเดินแค่นั่งสวยๆให้ผีหลอกแล้วก็ผีออกมาเออนั่งสวยๆให้ผีหลอก
อ่าอ๋อ
ใช่ นั่งสวยๆให้ผีหลอก
เบิ่งซอมบี้ <laughs> โคตรคือเลย มาตอนดึกๆนี่ร้อนได้เห็นแบบนี้ <laughs> บูฮูบ่บูบู
ฮะ
ฮูบ่ว่าชิงช้านี่สูงเท่าใด
บ่ฮู้
สูงหกสิบเมตร
บ่แท้
แม่นหกสิบเมตรความสูงทั้งหมดเนาะราคาทั้งหมดมีสี่สิบสองกระเช้า
อีที่สองก็เศร้า
แม่นทั้งหมดนี้มีสี่สิบสองกระเช้าที่เราเบิ่งนี่นะแล้วมีอีกกระเช้าหนึงที่เป็น
อ๋อ
วี ไอ พี เลยมันจะเป็นสีดำเลยแหละมันจะสามารถเบิ่งวิวได้ฮอดสามร้อยหกสิบองศา
โอ้เลิศแท้
เอ อครับบอก
อยากขี่
คือแบบคันสูงอ่ะหกสิบเมตรก็ประมาณตึกกี่ชั้นเนาะจากชั้นให้อัน เอฟ ซี บอกเลยเด้อ <laughs> นี่เนาะอันนี้ก็จะแม่นอัน
เย็นมาก
โซนค่ายเครื่องที่ระลึกมักมักคณะโซนนี่นะฮูบอก
เป็นยัง
โอ้เป็นยังค่อยคือมักแต่โซนนี่นะอ่ะ
พัดลม
ให้เบิ่งทุกคน <laughs> อารมณ์อารมณ์โคตรง่ายเลย เย็นอีนี่เดี๋ยวเฮาอันไปย่างเลาะอีกหน่อยนึงแล้วก็เฮาไปซอกกินเนาะ
โอเค
เนาะอันนี้ก็จะเป็นโซนค่ายเครื่องเครื่องแบบอ่าเครื่องแบบว่า อันนี้เขาเรียกว่าขายของอะไรนะแบบ
ของที่ระลึก
เป็นที่ระลึกที่แบบว่าเป็นชุดไทยอะไรอย่างเนาะ
ที่ระลึก ใช่
ชุดมวยไทย อ่าเป็นยัง
เบิ่งเสือ
<laughs> ที่ซื้อทรงมวยไทย
ไปเอาคนละอัน เวลาแล้ว เอาไว้ตีกันเลย จะได้ง่าย
ตัวน้อยๆนึงเนาะเออไปย่างไปเลยบ่เกียดตีบ่ได้พาขึ้นนะตีจิกซ่าซ้ำ
แค่ตอนจะพาไปกินเขา
เวลา <laughs> เวลามันจำกัดเนาะทุกคนเพราะว่าอันมันดึกได้แล้วนะเพราะว่าคันท้าเฮานั่งนี่ก็จะดึกเติบเพราะว่าเราจะต้องไปสอบเลาะกินเขาก่อนเนาะเพราะว่านั่งน้อยๆนี่ยากเขาอีกแหละเออทุกทุกคลิปต้องยากเขาก่อน
ไม่อยาก อยาก อยากเข้าทุกอีพีย้อนอยากเข้าเลย
เออ อืมเพิ่นว่าบ่เอาบ่เอาอีหยังแล้วไปอยากเข้าว่าซั่นเพิ่นว่าเด้แล้วก็สิไปหาอะไรกินเลย
นัวมาก
ผู้บ่าวผู้บ่าว
โอเค โอเค
เขาเขาเขาพูดอะไรเดียว
เขาบอกว่าฮัลโหลค่ะค่ะ
He from Pakistan.
ฮะ
ปากีสถานปากีสถาน
ฮะ
มาสบายยินดีต้อนรับสู่ร้านขายของปากีสถาน
อะไรนะ พูดพูดอะไรนะ งามบ่ไฟข้างหลัง
คืออะไรอ่ะเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยเนาะ
ฮะ เนาะมุมคืออยู่ต่างประเทศเลยแบบ
เออแบบ feel แบบเราอยู่แบบ
feel แบบ อันยุโรป <laughs>
เออใช่แล้ว
อันนี้เป็นหอนาฬิกายังบ่แต่ว่าไฟงามงาม
อืมเหมือนเขาอยู่ต่างประเทศเลยเนาะแบบย่างไปย่างมาเห็นแต่ต่างประเทศ
มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ว่าแบบ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ว่าถ่ายรูปก็งามเลยเนาะมุมนี้เออเมื่อกี้ข้อยย่างมาข้อยเห็นร้านนวดเว้ยโคตรอยากนวดเลย
ไปนวด
แต่ว่าคันบ่ดึกเด้อ
จะไปนวดแล้วก็จะไปกินเบียร์ท่า
เราต้องไปบ่อนอื่นต่อ เออแด้ อ่า ทุกคนตอนนี้อ่าเราก็ย่างมาหลายโซนแล้วเนาะก็จะมีทั้งโซนอาหาร อาหารต่างประเทศ อาหารไทย แล้วก็มีโซนเสื้อผ้าเนาะแล้วก็ร้านนั่งดื่มชิลๆก็หลายเนาะแต่ว่าเราก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงปลายแล้วเนาะสิบโมงก็ประมาณสี่ทุ่มเออ <laughs> ก็ถือว่าเริ่มดึกแล้วเนาะทุกคนเราก็สิได้ขอตัวลากลับบ้านก่อนเนาะเป็นจั่งใดความรู้สึกคลิปนี้
คักหลายม่วนหลายแล้วก็เออตื่นเต้นเนาะ
คักหลายแม่นบ่ม่วนหลายแม่นบ่ แบบตื่นเต้นเนาะเพราะว่า
ก็เป็นครั้งแรก
บ่เคยเห็นเนาะเพราะว่า
ก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่
ก็เป็นก็เป็นจุดหนึ่งเนาะที่ว่าเป็นแลนด์มาร์คซึ่งที่ว่าแบบตอนค่ำเรามาก็อากาศก็ดีเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยา
แม่นแล้ว
อ่าสำหรับคลิปนี้ขอบใจทุกคนเด้อที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมบ่าวน้อยกับสาวปลาบู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าคลิปต่อไปอ้ายน้อยจะไปไสเนาะจะพาปลาบู่ไปไสมาเบิ่งกันเนาะเดี๋ยวท้าติดตามเลยเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าว่ามีหยังที่ว่าผิดพลาดเว้าผิดพลาดก็ตำหนิติชมอ้ายน้อยได้เด้อขอบใจหลายๆเด้อทางพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเนาะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อ <laughs> บ๊ายบาย